สวัสดีครับ เพื่อนๆทาง TikTok และผู้รักประชาธิปไตย ทั่วทั้งประเทศและทั่วทั้งโลกที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้เป็นวันที่ หก ตุลาเป็นโอกาสครบรอบ สี่สิบแปด ปี กรณี หก ตุลา หนึ่งเก้า ผมก็เลยขออนุญาตที่จะ เรียนสนทนากับเพื่อนๆทั้งหลายนะครับ ประเด็นผมมีนิดเดียวครับ คือผมกราบเรียนเพื่อนๆว่าวิธีการรำลึกส่วนตัวผมนะครับ กรณี หก ตุลา หนึ่งเก้า ที่ มี ผล มากที่สุดก็คือพวกเราทุกคนต้องหยุดไม่ให้เกิดเหตุการณ์ หก ตุลา หนึ่งเก้า ขึ้นในประเทศไทยอีกนะครับ วิธีการง่ายๆคือคือว่าต้องจับเอาทหารที่ฆ่าประชาชนเนี่ย รวมทั้งผู้สั่งฆ่าเนี่ยมาดำเนินคดีทางกฎหมายให้ได้ เพื่อให้ทหารที่ฆ่าประชาชนเนี่ยแม้สักรายหนึ่งก็ได้นะฮะ ถ้าเป็นไปได้ก็หมวดหมู่กรมกองอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนี่ต้องดำเนินการทั้งหมดเลยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยพวกเขาก็จะได้ใจนะฆ่าประชาชนแล้วลอยนวลเพราะนั้นก็จะมีความสุขโดยหลักจิตวิทยานี่มีระบุไว้ในเลยทฤษฎีเลยนะครับว่าถ้าหากว่าฆ่าคนแล้วไม่ได้ผิดนะฮะ ไม่ต้องรับผิดใดๆเนี่ยเขาจะฆ่าซ้ำฆ่าซ้ำฆ่าซ้ำเช่นกันฮะ ดังนั้นถ้าหากว่าทหารที่ฆ่าประชาชนแล้วลอยนวลเนี่ย รวมทั้งผู้สั่งทหารให้ฆ่าประชาชนลอยนวลนะ เขาก็จะฆ่าซ้ำอีกเพราะนั้นวิธีการที่จะรำลึก หก ตุลา สี่สิบแปด ปีให้ดีที่สุดก็คือเรื่องเอาทหารที่ฆ่าประชาชนมาดำเนินคดีทางกฎหมายเพื่อให้ได้รับโทษให้ได้ในวันนี้ชัดเจนเลยนะมีสองกรณีอันที่หนึ่งก็คือตากใบฮะ ตากใบจะหมดอายุวันที่ยี่สิบห้านะครับเพราะฉะนั้นผมเรียนไปยังพรรคเพื่อไทยด้วยความเคารพนะครับ เพราะบางคนนี่ก็เป็นสมาชิกบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยนะศาล ออกหมายจับแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่รองประธานสสสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยครับมาอ้างบอกว่าจะเซ็นให้ทุกคน ลาได้เนี่ยผมเข้าใจฮะแล้วผมก็ คิดว่าเป็นอย่างนั้นนะฮะคือเซ็นให้ทุกคนแต่คนคนนี้นี่ไม่ใช่ครับ คนคนนี้เนี่ยศาลมีออกหมายจับไปแล้วนะครับแล้วก็คนคนนี้เกี่ยวข้องกับ กรณีการเสียชีวิตของประชาชนที่ตากใบจำนวน แปดสิบห้า ศพนะครับแล้วมันเกี่ยวข้องกับความสามัคคีของคนภาคใต้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยครับกรุณานำ จำเลยทั้งเจ็ดนะฮะที่ศาลมี หมายจับเนี่ยไปส่งศาลด้วยครับเพื่อให้ดำเนินคดี ตามกระบวนการยุติธรรมนะครับถ้าหากว่าท่านยืนยันว่าท่านบริสุทธิ์นะฮะก็ต่อสู้ในกระบวนการคดีสิครับอย่าปล่อยให้มัน หายไปในสายลมนะฮะอย่าปล่อยให้คดีหมดอายุความเรื่องที่สองก็คือเรื่องเมษาพฤษภาปีห้าสาม ผมเรียนไปยังพรรคเพื่อไทยนะครับพวกคุณทำได้ครับข้อที่หนึ่งก็คือต้องแก้กฎหมาย นะครับทหารที่ฆ่าประชาชนนี่ต้องขึ้นศาลพลเรือนครับเพราะในปัจจุบันเนี่ย มีการชันสูตรพลิกศพคดีไปสามสิบสองคดีนะฮะสิบสี่คดีศาลสั่งนะครับว่าผู้ตายตายจากกระสุนของทหารที่มาทำหน้าที่ โดยสอช นะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยสามารถนำขึ้นสู่ศาลได้แต่ว่ามีการนำขึ้นสู่ศาลแล้วครับศาลพลเรือนนะครับศาลอาญาธรรมดานะครับ ปรากฏว่าโดยหลักกฎหมายปัจจุบันเนี่ยศาลท่านก็เลยใช้หลักกฎหมายซึ่งอันนี้ผมต้องเคารพศาลนะครับท่านใช้หลักกฎหมายก็คือว่า คดีที่ มีทหารเป็นผู้ต้องหาหรือจำเลยเนี่ย ท่านมีความเห็นว่าต้องส่งไปยังศาลทหารนะครับอันนี้เป็นหลักกฎหมายเพราะฉะนั้นศาลท่านก็เลยมีคำสั่งให้ส่งคดีไปยังศาลทหารพอส่งคดีไปยังศาลทหารปุ๊บเนี่ยก็ต้องผ่านอัยการทหารพอผ่านอัยการทหารปุ๊บเนี่ยท่านก็แทงมาว่า สั่งไปฟ้องก็จบฮะ เพราะฉะนั้นคดีที่มีหลักฐานชัดๆนะฮะ ญาติก็เลย ยังคงรีรออยู่นะครับว่าถ้าหากว่ายื่นไปแล้วนะฮะโดยหลักกฎหมายในปัจจุบันนะครับ ว่าศาลท่านจะบอกว่าเป็นคดีที่ต้องไปขึ้นศาลทหารนะครับแล้วพอไปทางศาลทหารปุ๊บอัยการทหารศาลไปฟ้องเรื่องก็จบอ่ะเพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยกรุณาแก้กฎหมายฮะ ให้ทหารที่ฆ่าประชาชนนะฮะหรือผู้สั่งทหารที่ฆ่าประชาชนรวมทั้งนักการเมืองด้วยนะครับต้องขึ้นศาลพลเรือนครับนักการเมืองไม่ใช่ไปขึ้นศาลฎีกาแผนกคดียาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับผมก็ไม่แน่ใจถ้าไปขึ้นตรงนั้นแล้วเนี่ย ถ้าหากไม่ได้แก้กฎหมายว่า ทหารที่ฆ่าประชาชนเนี่ยต้องขึ้นศาลพลเรือนแล้วเนี่ยไม่ทราบว่าท่านจะสั่งยังไงจะสั่งแบบศาล อาญาธรรมดาหรือเปล่านะครับว่าเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับทหารต้องไปขึ้นศาลทหาร นี่คือประการที่สำคัญนะฮะ แล้วก็ยังมีหกสิบสองศพนะฮะเพราะนั้นพรรคเพื่อไทยกรุณาเถอะครับ อันนี้ผมได้เรียนมาโดยตลอดนะเป็นการชี้ทางสวรรค์ให้พรรคเพื่อไทยในวันนี้นี่ผู้คนจำนวนไม่น้อยนะครับที่เขาผิดหวังพรรคเพื่อไทยนะที่ข้ามย้ายขั้วสลับข้างข้ามขั้วตระบัดสัตว์นะฮะ ไปร่วมมือกับพวกขวานะฮะโดยเฉพาะอย่างนี้คือพวกที่เคยยึดอำนาจรัฐประหารประเทศไทยนะฮะ คุณไปร่วมมือกับเขาเนี่ยเพราะนั้นในที่สุดนี่คุณก็คือขวานั่นเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณสัญญาไว้เนี่ยจะแก้รัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยเนี่ยจะแก้รัฐธรรมนูญโดยให้ประชาชนทั้งประเทศเนี่ย นะครับเลือกสสรโดยตรงเพื่อไปร่างรัฐธรรมนูญนี่เป็นอันว่า คนเขาไม่เชื่อฮะและโดยเฉพาะยิ่งการปฏิบัติก็คือเริ่มต้นโดยการไป ตั้งกรรมการนะฮะเพื่อ คิดค้นว่าจะถามประชาชนยังไงทำประชามติยังไงกลายเป็นว่าคำถามประชามติก็คือว่า ถามประชาชนว่าท่านเห็นด้วยหรือไม่ที่จะให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไม่ได้พูดถึงสสรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะมีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่โดยพรรคเพื่อไทยในวันนี้เพื่อให้เป็นประชาธิปไตยนะฮะ โดยให้ประชาชนเลือกสสรโดยตรงเพื่อไปยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่สำหรับผมเนี่ยศูนย์เลยครับศูนย์เลยและโดยเฉพาะยิ่งวันนี้ยังมี นะการดำเนินการทางการเมืองซึ่งน่าสงสัยนะครับว่าทางสวชุดปัจจุบันด้วยคะแนนเสียงข้างมากเนี่ย นะครับให้กลับไปใช้ การโหวตเสียงข้างมากสองครั้งเพราะนั้นโอกาสที่จะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เป็นประชาธิปไตยโดยสสรร่างจากสสรจากการเลือกตั้งของประชาชนทั้งประเทศนี้เท่ากับ เป็นไปไม่ได้เพราะนั้นเพื่อไทยครับเพื่อให้คุณเนี่ยได้ความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชนคืนมาคุณตั้งคณะกรรมการขึ้นชุดหนึ่งครับ นะเรียกว่ากรรมการไต่สวน การตาย ปี ห้าสามนะฮะคือเมษาพฤษภาปีห้าสามอีกหกสิบสองศพครับ ผมไม่เห็นเพื่อไทยทำอะไรเลยเพราะว่าก่อนหน้าที่จะมีการเลือกตั้งในสมัยประยุทธ์จันทร์โอชาเพื่อไทยให้รับปากฮะผมไปยื่นชนหน้าในวันนั้นนะฮะมีคุณวรรณพรเจริญศรีด้วยนะครับมาร่วมรับแล้วก็รับปากนะครับว่าจะตั้งคณะกรรมการไต่สวนการตายหกสิบสองศพและรับปากว่าจะไปแก้กฎหมายให้ทหาร ฆ่าประชาชนต้องขึ้นศาลพลเรือนรวมทั้งนักการเมืองด้วยนะครับที่มีส่วนร่วมไอ้นี่เล่นไปแก้กฎหมายปปช โดยพยายามอธิบายบอกว่าคดีที่ปปชปัดตกไปนี่ให้คนที่เสียหายนี่สามารถนำไปฟ้องร้องโดยได้โดยตรงที่ผมเรียนแล้วนะถ้าหากหลักกฎหมายยังคงตอกติดตาตึงแน่นว่า คดีที่เกี่ยวข้องกับทหารนะฮะโดยมีทหารเป็นจำเลย นะครับหรือเป็นผู้ต้องหาหรือถูกกล่าวหาเนี่ย ต้องไปเดินเส้นทางศาลทหารอย่างนี้ก็จบครับเพราะว่า ก็คือต้องไปผ่านอัยการทหารและอัยการทหารท่านก็จะมีคำสั่งไม่สั่งฟ้องลงมาก็จบเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณเสนอและพยายามอธิบายต่อประชาชนทั้งประเทศว่าเป็นประโยชน์ต่อนะฮะหรือเอาใจใส่ต่อ เมษาพฤษภาปีห้าสามวีรชนนะฮะที่ถูกลุมยิงนกในกรงเนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมไม่เห็นด้วยนะฮะแล้วผมเห็นว่าเป็นเรื่องการแสดงความไม่จริงใจมากกว่า นะฮะสำหรับผมนะฮะแสดงความไม่จริงใจมากกว่าเพราะว่าโอกาสที่จะแก้ได้นี่ยากลำบากมากเพราะผมไปอ่านรัฐธรรมนูญมาตราสองสามสี่แล้วนะครับเอาเนื้อความนะครับในนั้นเขียนไว้เลยนะครับว่าปปช มีอำนาจและหน้าที่ นะครับในการที่จะไต่สวนและมีความเห็นนะไต่สวนด้วยนะฮะและมีความเห็น นะในกรณีที่มีการกล่าวหาว่าผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองใช้อำนาจหน้าที่ที่ขัดต่อบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญหรือขัดต่อกฎหมายเพราะฉะนั้นถ้าหากคุณจะไปให้ประชาชนฟ้องได้คุณต้องมาแก้รัฐธรรมนูญมาตรานี้ฮะเพราะมาตราเนี่ยสองสามสี่บอกชัดว่าปปชเป็นคนที่ไต่สวนและมีความเห็น นะครับต่อนักการเมืองที่ใช้อำนาจหน้าที่ขัดต่อบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญหรือขัดต่อกฎหมายเพราะฉะนั้นคุณต้องแก้รัฐธรรมนูญฮะและรัฐธรรมนูญมันแก้ได้ยังไงแล้วคุณจะไปแค่พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญได้ยังไงโดยที่รัฐธรรมนูญยังตราไว้อย่างนี้มันก็จะขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญโดยตรงเพราะฉะนั้นสรุปรวมก็คือในการที่จะหยุดไม่ให้มีการ ฆ่าประชาชนกลางเมืองอีกต่อไปหยุดเหตุการณ์หกตุลาหนึ่งเก้าอีกต่อไปหนึ่ง ต้องเอาทหารที่ฆ่าประชาชนรวมทั้งผู้สั่งฆ่า มารับโทษ โดยขึ้นศาลพลเรือนครับโดยขึ้นศาลพลเรือนสองต้องแก้กฎหมายฮะให้ทหารที่ฆ่าประชาชนเนี่ย นะครับต้องขึ้นศาลพลเรือนและรวมทั้งผู้สั่งทหารฆ่าประชาชนก็ต้องขึ้นศาลพลเรือนด้วยเช่นกันนะครับไม่ใช่ไปแก้กฎหมายปปชซึ่งท่านก็ทำไปครับผมไม่ได้ขัดแย้งท่านและผมไม่มีอำนาจไปขัดแย้งท่านใดๆทั้งสิ้นนะฮะแต่ผมเรียนท่านด้วยความเคารพนะครับ นะเรียนอาจารย์ชูศักดิ์เนี่ยด้วยความเคารพเพราะได้พูดกันในที่ประชุมนั่นแหละว่าการแก้ปปช มันเป็นไปไม่ได้ครับเป็นไปไม่ได้เพราะมันขัดต่อรัฐธรรมนูญคุณต้องไปแก้รัฐธรรมนูญก่อนผมก็จะติดตามดูนะครับว่าคุณจะทำได้มากน้อยขนาดไหนแต่ผมยืนยันนะครับว่าให้ไปแก้ พระธรรมนูญศาลทหารนะครับให้ทหารที่ฆ่าประชาชนและผู้สั่งทหารไปฆ่าประชาชนต้องขึ้นศาลพลเรือนครับท่านผู้ชมครับนี่คือการรำลึก หกตุลาหนึ่งเก้า ที่ทรงมหิทธานุภาพสูงสุดนะครับก็คือหยุดการฆ่าประชาชนกลางเมืองเหมือนกับเหตุการณ์หกตุลาหนึ่งเก้าหยุดเหตุการณ์หกตุลาหนึ่งเก้าไม่ให้เกิดขึ้นในสังคมไทยต่อไปสวัสดีครับ